ศาลยกฟ้องเพราะว่าเป็นคดีประมาทไม่ใช่คดีฆาตกรรม คุณลุงอาจอย่าเข้าใจผิดนะคะ มาศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อน ที่จะพูดทำให้ประชาชนหลงเชื่อ ไปในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ใช่ค่ะสามปีที่ผ่านมาน่าจะพูดพอแล้วนะคุณลุงค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้หรือเมื่อวานนี้ทางคุณปานเทพเองก็บอกว่าต่อให้วันนี้ผลออกมาเป็นยังไงแต่ว่าทางนั้นเขายังเดินหน้ากันต่อนะคะ
เดินต่อไปไหนอะคะ ก็ที่ผ่านมาก็เห็นเดินเราได้อะไรไหมอะคะ พูดเก่งทำให้เก่งให้ได้อย่างพูดก็ดีค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรพวกเราไม่ได้เลยนี่คะนะคะ ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับคนไทยทั้งประเทศบ้างนะคะ
อ่ะไม่มีแล้วค่ะ บอกมาสามปีแล้วค่ะ
ถามทางทนายหน่อยค่ะว่าวันนี้โดย
วันนี้เหมือนเป็นการปลดล็อกในใจเราด้วยไหมคะ
ปลดล็อกในใจ
เหมือนแบบที่ผ่านมาเราก็รอคอยคำตัดสินของศาลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นิดนึงค่ะ ไม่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 ใช่ point point หลักค่ะ ที่ point หลัก ๆ เลยก็คือรอรอติดตามคอนเทนต์ว่าเขาจะไปทางไหนต่อบ้านพระอาทิตย์นะคะ อันนี้คือมีปัญหากับซันมาประมาณสี่ห้าเดือนแล้วเนอะพี่ตุ๋ยบอกบอกตรงๆว่ารำคาญค่ะ ใช่จะบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มันก็โกหกอะเนาะคือมีคนออกมากล่าวหาเราพูดเท็จเกี่ยวกับเรา ไม่มีใครไม่มีใครชอบหรอกค่ะ ใช่ แต่ก็เขาอย่างว่าแหละเขาเป็นสื่อมวลชนมีทักษะด้านการพูดไม่แปลก แต่ทำให้ได้บ้างก็ดีอะค่ะ
หมายถึงว่าจะฟ้องกลับหรือว่าทำอะไรกับใครเพิ่มไหมคะ
ไม่หรอกค่ะ มาศาลจบได้ก็เนาะพี่ตุ๋ยเนาะเหนื่อย
ต้องต้องดูก่อนครับว่าจบไหมยุติไหมความเสียหายเกิดขึ้นต่อเนื่องไหมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสิทธิ์มันมีอยู่
เห็นทางคุณแม่บอกว่าจะขออุทธรณ์
ครับ
แล้วแต่เลยค่ะ ถ้าคุณแม่เห็นสมควรก็แล้วแต่ท่านค่ะ
พอพอจะจำได้หรือยังคะว่าตอนนี้คุณแม่สื่อสารอะไรมาบ้างคะเมื่อกี้
แต่
อืมจำไม่ได้เลยก็แค่กอดกันแล้วบอกคิดถึงแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรสั้นบอกค่ะ
ใครใครบอก
แต่คอนเทนต์ของบ้านพระอาทิตย์ที่ผ่านมาในช่วงสี่ห้าเดือนนี้ยังไม่มีแผนที่จะฟ้องกลับใช่ไหม
อืม ไม่อยากไม่อยากจะยุ่งอะไรขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายเราก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้อะเนาะเขาอยากจะพูดอะไรให้เขาพูดเลย พูดเก่งอะไรเก่งก็พูดต่อไปค่ะ อย่าอย่าทำอะไรเลยค่ะ ไม่ไม่เกิดประโยชน์
แล้วถ้าเขาไม่หยุดอะคะ
ก็พูดต่อไปค่ะ เรื่องเรื่องของเขา
ก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่หยุดความเสียหายเกิดก็เดี๋ยวมาพิจารณาดู
ส่วน
นะครับ
ส่วนทนายในในในรายละเอียดส่วนหนึ่งของอ่าตุลาการเนี่ยระบุว่ามันไม่มีพยานหลักฐานที่เห็นเหตุการณ์บนเรือเลยเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกคลายใจหรือว่าคลายกังวลในการต่อสู้ชั้นอุทธรณ์ไหม
ต้องต้องใช้คำนี้ครับที่ศาลท่านวินิจฉัยเนี่ยคือว่าไม่มีประจักษ์พยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับแต่ท่านวินิจฉัยจากพยานแวดล้อมที่น่าเชื่อถือนะครับน่าจะเป็นกรณีนั้นครับ
อืมแสดงว่าในการชั้นอุทธรณ์เนี่ยก็ไม่ได้หนักใจ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้หนักใจเพราะว่าเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการครับ
ตรงนี้ก็ถือถือว่าในส่วนของหลักฐานที่ว่าจะมีใหม่หรือไม่อย่างไรเนี่ย น่าจะ
เชื่อว่าไม่น่ามีใหม่ครับเพราะว่าท่านวินิจฉัยไว้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับคำพิพากษาละเอียดมากท่านใช้เวลาอ่านเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ละเอียดมากพูดง่ายๆว่าปิดทุกประเด็นที่เป็นข้อสงสัยต้องบอกแบบนี้เลยครับครับ
ก็ถือว่าเป็นวรรคทองเลยที่ ในการที่ชี้ให้เห็นเลยว่าคุณไม่มีประจักษ์พยานในเหตุการณ์บนเรือ
เอ่อ มาจะพูดว่าคำนั้นว่าไม่มีคืออย่างนี้ฮะประจักษ์พยานคือคนทั้งไม่มีประจักษ์พยานบุคคลอื่นแต่เป็นคนบนเรือทั้งหกคนฉะนั้นท่านก็จะวินิจฉัยจากพยานแวดล้อมอื่นที่น่าเชื่อถือนะครับฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจากกองพิสูจน์หลักฐานจากที่ตำรวจเขาเก็บทั้งหมดเนี่ยใช่ทั้งหมดครับที่ท่านหยิบมาวินิจฉัย
อ่ะ แสดงว่าแนวทางการต่อสู้ในเรื่องของการที่เราไม่ได้ขับเรือแต่ที่เป็นเพียงผู้โดยสารนะไม่ได้เป็นเหตุประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ถูกต้องครับอันนั้นอันนั้นคือส่วนหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วท่านวินิจฉัยละเอียดมากๆเลยครับ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งค่ะ
นะครับทั้งเรื่องของเหตุการณ์ในการพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ จี พี เอส รูปถ่ายการลบภาพอะไรต่างๆเนี่ยละเอียดมากครับละเอียดมาก ผมเชื่อว่าปิดในทุกประเด็นที่มีคนตั้งคำถามครับ
ค่ะโดยเฉพาะลุงอัจฉริยะนะคะที่ล่าสุดออกมาบอกว่าศาลยกฟ้องอยู่แล้วเอออยู่แล้วเพราะว่า น่าจะเป็นเออใช่เพราะว่าเหมือนกับสำนวนเนี้ยมันเท็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราเท็จ
ลุงลุงลุงมาศาลก่อนเนาะที่บอกจะเอาอะไรมาเปิดที่ศาลเนี่ยไม่เคยเจอเลยลุงลองมาแล้วทีเนี้ยลุงก็มาดูรายละเอียดว่า สาเหตุเหตุผลที่ศาลยกฟ้องอ่ะเพราะอะไรอย่าเพิ่งนำเสนอทำให้ประชาชนหลงเชื่อไปในในทางที่ผิดค่ะ นะคะเอาเอาแก๊งกวนมาด้วยก็ได้ค่ะคุณหมอคุณหมอค่ะ นายเอกราชอะค่ะด้วยก็ดีค่ะนะคะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่า จี พี เอส ที่ไปร่ำเรียนมาเนี่ยสำนักไหนกันแน่สรุปนะคะ
แต่เดี๋ยวถ้าคำพิพากษาออกมาอย่างละเอียดเนี่ยนะครับถ้าเปิดออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคำถามที่สังคมตั้งข้อสงสัยหรือแม้กระทั่ง มีการตั้งข้อสงสัยจากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะครับ
โดยเฉพาะสื่อมวลชนด้วยค่ะคนเยอะเลยค่ะ
จะตอบจะตอบข้อสงจะตอบข้อสงสัยได้ทั้งหมดนะครับท่านวินิจฉัยละเอียดจริงๆครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>